นี่คุณหมอคุณหมอต้องช่วยกันดูแลนะคะ ดูหาเส้นเลือดตรงกกหูนะคะ ต้องช่วยกันจับนะคะพี่ๆเพราะว่าน้องมินนี่ไม่เคยฉีดยานะคะ ไม่เคยเจาะเลือดนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของน้องนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเป็นกำลังใจให้เด็กตาแป๋วด้วยนะคะ เจาะเลือดไปตรวจจะได้รู้นะคะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ เช้าเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆกำลังเดินทางไป เจาะเลือดนะคะพี่ๆค่ะเป็นการเจาะเลือดครั้งแรกในชีวิตของน้องมินนี่นะคะ เป็นการเจาะเลือดในชีวิตครั้งแรกของน้องเลย ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ผิดนะคะ อาจจะเป็นครั้งแรกที่น้องมาอยู่กับเรา หรือว่าเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม ก็เป็นได้นะคะ แต่เป็นครั้งแรก ที่น้องได้เจาะเลือดนะคะ ที่เราดูแลน้องน้องนิกก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันนะคะ ก็นี่ก็ไปกับคุณพ่อนะคะ ไปกับพ่อแสนสุขนะคะ ไปกับพ่อแล้วก็ต้องมีคุณปู่นะคะ ขับรถตามด้วยตลอดนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ คุณปู่มา ในที่นี้ก็คือมาช่วยดูแลพ่อแสนสุขนะคะ อ่าพ่อพาลูกมาอ่า เจาะเลือดนะคะ ในวันนี้บรรยากาศดีค่ะพี่ๆบรรยากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ มีแดดเป็นแดดอ่อนๆค่ะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ ที่สุรินทร์ลมหนาวมาแล้วจ้า ท่านใดจะมาเที่ยวแนะนำให้สวมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ เตรียมมาก็ดีมากจ้านะคะ อ่า ส่วนมากจะเห็นแต่รถพ่วงแม่ลูกเนาะวันนี้รถพ่วงพ่อลูกก็มานะคะ <laughs> นำทีมโดยน้องมินนี่ <laughs> พ่อไม่ได้พามานะคะ น้องมินนี่เขาเป็นเจ้าถิ่นแล้วเขารู้ทางแล้ว อะไรลูกโอ้ได้กลิ่นกล้วยแม่ด้วยด้วยด้วย ได้กลิ่นกล้วยจากแม่นะคะ พี่ๆเวลาเขาได้กลิ่นกล้วยจากแม่เขาก็จะแบบจะหอมเนาะเออแล้วเขาก็จะจำเสียงรถเสียงอะไรแม่ได้ก็จะ จอดมองหานะคะ เนาะค่ะดุกดิกดุกดิกไปเลยดูค่ะ ตามประสานะคะ พี่ๆน้องมินนี่ก็จะมีหยุดมีอะไรมีไปมีเดิน ตามภาษาเขานะคะ เด็กน้อยเนาะดูค่ะดูดูพยายามวิ่งค่ะพยายามวิ่งให้ไปได้ก่อนพ่อนะคะ พยายามพยายามวิ่งให้แบบให้นำหน้าพ่อนะคะพี่ๆเออดูค่ะ <laughs> น่ารักจริงๆดูค่ะดุกดิกดุกดิกเลย พ่อแสนบ้านท้ายก็เต็มบึ๊บแล้วนะคะ เด็กตาแป๋วก็เต็มบึ๊บเช่นกันค่ะพี่ๆอ่าตอนนี้เรากำลังมาฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีน น้องๆช้าง มาเยอะนะคะวันนี้แทบจะทุกเชือกเลยก็เป็นได้นะคะ เว้นแต่น้องช้างที่มีอาการตกมันนะคะที่มาไม่ได้เนาะ วันนี้มาฉีด เอ้ยขออภัยค่ะมาฉีดยา <laughs> มาเจาะเลือดนะคะน้องนิกพูดผิดเมื่อกี้นี้นะคะขออภัยด้วยค่ะไปดูกันเลยค่ะ อ่าวันนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศภายในโครงการ Elephant World ให้พี่ๆดูนะคะ สวยสะอาดน่าเที่ยวมากๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดมาเที่ยวมาถ่ายภาพนี้อุ้ยเหมาะมากเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดู มีเก้าอี้ให้นั่งพักด้วยนะคะ นี่ นี่ดูข้างในนู้นค่ะ อ่า ข้างหน้านู้นนะคะเป็น บริเวณที่คุณหมอนะคะ เจาะเลือดนะคะนี่ ไปค่ะ ไปกันเลยไปกันเลยวันนี้อากาศดีนะคะพี่ๆโอ้อากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> เจอผู้สาวเก่าค่ะเจอแม่สายฟ้า <laughs> ไปทางนี้สิ <laughs> อ่าดูค่ะดูดู ดูเด็กเด็กคนนี้จะเดินนำหน้าพ่อตลอดนะคะ อ๋อ ต้องระวังนะคะ มีคุณปู่อยู่ข้างล่างตลอดนะคะ ระวังมากๆนะคะพี่ๆเราขอเอาความปลอดภัยมาที่หนึ่งนะคะ อ่า อุ้ย <laughs> เจอแฟนเขาขาที่ห้าเขาออกมาเลย <laughs> เอ้ยเจอแฟนเขาแล้ว <laughs> พ่อแสนจะฉีดแล้วจ้า ดืด เรียบร้อย เรียบร้อยครับ พ่อแสนสุขรับวัคซีนเรียบร้อยค่ะ อ่าโอ้สบายตัวสบายใจปลอดภัยหายห่วงเลยค่ะ อ่าเรียบร้อย นี่คุณหมอคุณหมอต้องช่วยกันดูแลนะคะดูหาเส้นเลือดตรงกกหูนะคะ ต้องช่วยกันจับนะคะพี่ๆเพราะว่าน้องมินนี่ไม่เคยฉีดยานะคะ ไม่เคยเจาะเลือดนะคะนี่เป็นครั้งแรกของน้องนะคะนี่เป็นครั้งแรกเป็นกำลังใจให้เด็กตาแป๋วด้วยนะคะเจาะเลือดไปตรวจจะได้เอ่อรู้นะคะ โอ้ยสงสารลูกสาว <laughs> โอ้ย เก่ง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  เก่ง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  เก่ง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 เอ้ย ลูกสาวแม่นิกจะได้แล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ <laughs> อ่า เรียบร้อยหรือยังคะ อ๋อยังใช่ไหมคะอ๋อยัง อ๋อเก่ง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  อ่าต่อไปรับวัคซีนค่ะหูสบายสบายหนูเคยฉีดมาแล้วอ๋อหนูเก่ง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 เรียบร้อยโอ้เก่ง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 ค่ะ ได้ไหมได้เลยค่ะ เก่ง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 โอ้ยเดี๋ยวนี้ฉีดยาปลอแล้วค่ะพี่พี่เริ่มเขาเขารู้เขารู้เวลาฉีดยาตรงคุณหมอฉีดสะโพกแล้วนะคะ เพราะว่ามาฉีดตลอดก็เริ่มรู้เริ่มชินนะคะแต่ว่าเจาะเลือดนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็จะตื่นตื่นหน่อยเป็นเรื่องปกตินะคะพี่ๆเป็น ครั้งแรกที่น้องได้เจาะเลือดนะคะ อ่า เจาะเลือดไปหา อันนี้นะคะ อ่าต่อไป อ่ายาแค่ฆ่าเหาค่ะพี่ๆฆ่าพยาธิ อ่าเนี่ยค่ะ จะได้หาไม่มีเป็นสาวเป็นนางมีเหายังไง <laughs> อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะพี่ๆเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> วันนี้คนดื้อเจอไปสามเข็มเลย อ่ะ นะคะพี่ๆจัดเต็มไปสามเข็มเลยเด็กอ้วนเด็กอ้วน หวาย <laughs> หวาย หวายพ่อแสนฉีดไปหนึ่งเข็มจ้านะคะเพราะว่า อ่า ไหนนะ <laughs> อ่าไปค่ะ อืม เด็กตาแป๋วแหวว กลับบ้านโอ้ลมเย็นมากค่ะพี่ๆวันนี้เอ่อรับ ทั้ง เอ่ออะไรนะ อ่า <laughs> ฉีดยาเสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะพี่ๆวันนี้แป๋วแหวว โดนไปสามเข็มเลยคนดื้อนะคะก็คือวัคซีนแล้วก็ แก้เห็บเหานะคะแล้วก็ เจาะเลือดนะคะเจาะเลือดเด็กน้อยโดนไปสามเข็มเลยวันนี้นะคะ อ่าโอ้ลมเย็นสบายดีจังเลย เป็นคุณปู่นะคะขี่พ่อแสน <laughs> วันนี้พ่อแสนเอ่อได้ควานสามคนเลยนะคะ อ่ามีตาอ้วนมีคุณปู่แล้วก็มีพี่ควานคุณตานะคะ พ่อแสนก็น่าจะได้ฉีดวัคซีน เดือนนี้แหละนะคะเพราะว่าเดือนหน้าก็ตกมันแล้วนะคะน่าจะไม่ได้มารับวัคซีนแล้วนะคะเพราะว่า ตกมันแล้วเนาะอืม อ่าไปเลยเฮ้ยดูเด็กแป๋วไม่ต้องพ่วงกับพ่อเขาก็ติดพ่อนะคะพี่ๆนี่คือไม่ได้พ่วงนะคะ ไม่ได้พ่วงกันเลยนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ไปไหนนะคะเพราะว่า ให้แต่พ่ออยู่ไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะพี่ๆเขาไม่ไม่แบบ ไม่หนีพ่อค่ะ <laughs> เขาติดพ่อเนาะเขาติดพ่อนะคะ อ่าไปกันเลย ปูนปูน มีแดดออกแต่ว่ามันไม่ใช่แดด เขาเรียกว่ายังไงมันไม่ใช่แดดที่มันร้อนนะคะพี่ๆ อ่า ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะวันนี้เด็กน้อยแป๋วแหววน้องนี่คิดว่าจะตื่นกว่านี้คิดว่าจะวิ่งหนีคุณหมอเลยนะคะแต่ก็ไม่วิ่งนะคะแต่ก็ไม่วิ่ง ก็ถือว่าเขาเริ่มพัฒนาการเขาเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นเยอะมากนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเราก็ต้องไม่ห่างเขาด้วยนะคะอยู่อย่างใกล้ชิด ให้เขารู้ว่าพ่อแม่อยู่ใกล้เขาตลอดเขาไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรนะคะพี่ๆ อ่ะโอเคค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆให้กำลังใจเด็กน้อยแป๋วแหววด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่า ไม่ต้องชำเลืองมามองเลยไอเด็กแป๋ว <laughs> แถมให้นิดนึงแถมให้นิดนึง <laughs> ปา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  ไอ้พ่อลูกนะคะพ่อลูก วิถีพ่อลูกอ่อน <laughs> อ่าดูค่ะ อุ้ยมองไปมองมาก็หน้าคล้ายกันอยู่นะเนี่ย <laughs> เออนางนำเลยนางรู้ทางเนอะ คนเก่งเขารู้ทางแล้วเขานำไปเลยนะคะ ไปลูกไปไปไหนเนี่ย อ่ะโอเคค่ะแถมแค่นี้นะไปแล้วเด้อ